สวัสดีครับ ร้านยุทธอาร์มี่ขอนแก่นครับ วันนี้มานี่เลยครับ นี่ เสื้อคอเต่ากรมการปกครอง นี่งานสกรีนสวยๆ งานสกรีนสวยๆ สกรีนหน้าหลังสกรีนสามจุด บุฟองน้ำที่ไหล่บุฟองน้ำที่ศอกนี่ นี่ สวยๆเท่ๆ ผ้าไมโคร นุ่มรื่นใส่สบาย นุ่มรื่นใส่สบาย นี่ นุ่มลื่นใส่สบาย ใส่หน้าหนาวหน้าร้อนได้อย่างดี เป็นคอเต่า นี่ คอเต่าคอพันคอพับได้หมดครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีทั่วไทยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีทั่วไทย งานสวยๆ ผ้าดีๆ นุ่มๆ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้า เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี LINE ฝากไว้ด้วยนะครับ เสื้อคอเต่ากรมการปกครอง งานสวยๆ จากร้านยุทธอาร์มี่ขอนแก่น ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ